โอเคค่ะ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ เอ่อ มีคนอยากรู้ว่าทำเส้นใหญ่ง่ายๆทำยังไง เอาเส้นนี้นะคะ เอาง่ายๆสั้นๆเลยเนาะ ใช้เส้นนี้ เป็นเส้นแห้งเนาะ แล้วก็น้ำมัน ก็ใส่น้ำร้อน จุ่ม น้ำร้อนไปทางค่อนข้างที่จะเอามือจุ่มได้นะคะ ไม่ต้องถึงกับ ลวกมือ ประมาณนี้นะคะ เอามือจุ่มได้ โอเค แล้วก็ใส่น้ำมัน เข้าไป นิดนึง น้ำมันเพื่อให้มันไม่ติดกันนะคะ แล้วก็เส้นนะคะ ใส่ทีละแผ่นอย่างนี้นะคะ ลงไปเลย ทีละแผ่น ทีละแผ่น แบบนี้ ให้มันจม ก็ว่าไม่ได้ทำเยอะทำแค่ โอเค ประมาณนี้ อันนี้สองแผ่นเลยได้นี่ ต้องให้มันจมน้ำงั้นมันจะติดกัน โอเค ทีนี้พลิกกลับมาด้านนี้ มันนิ่ม เนี่ย นิ่มประมาณนี้ รอให้มันนิ่มทั่วแผ่นอันนี้มันยังไม่นิ่ม ก็ร้อนเหมือนกันนะ นี่ไม่มี ไม่มีคนถือกล้องให้จะถือเอง <laughs> ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นี่ก็ลองประมาณนี้นะคะ นิ่มแล้ว ไม่ต้องถึงกับอืด ปึ๊บ อย่างนี้ คือไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่ามันไม่มีมือถือกล้อง มีมือข้างเดียว อ้าว อย่างนี้ คิดว่าสวยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> กินเอง โอเค รอให้แห้ง ไม่ต้อง ไม่ ไม่ใช่แห้งนะ คือแบบให้มัน เหมือนมัน เหมือนมันแบบอืดขึ้นมาหน่อยเนี่ย เนี่ยเริ่มได้แล้วนะเนี่ย ทีนี้ก็เนี่ยได้แล้วค่ะ นี่ก็เริ่มเนี่ยเริ่มตัดได้แล้วนะนี่ โอเค ตัดนะคะ ตัดตามที่เรา อยากได้เส้นแค่ไหน มือข้างเดียวไม่ถนัดเนาะ เอา โอเค ประมาณนี้ แล้วก็แกะเอา เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะแกะได้เลยแกะแกะแกะแล้วก็คลุกน้ำมันอีกทีใครจะทำอะไรก็ แล้วแต่จะทำคลุกซีอิ๊วดำหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยได้แล้วนะคะเนี่ย เส้นเริ่มได้แล้วมันจะพอแต่เริ่มพอแต่มันเริ่ม พอแต่มันเริ่มแห้งมันก็จะเด้งเด้งเด้ง ว่าพูดผิดพูดถูก หิวข้าวเช้า <laughs> โอเคแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ